วันนี้ลุงช่างจะพามาดูเฮ้ยมีคนถามมาบอกจะติดโซล่าเซลล์ที่บ้านอ่ะต้องดูอะไรบ้างอ่ะแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วบ้านเรามันเหมาะจะติดหรือเปล่าเออมันมีวิธีดูยังไงก่อนตัดสินใจวันนี้ลุงช่างก็เลยจะพามาพวกเราไปดูโซล่าเซลล์กันแบบ ฉบับของพวกเราแบบลุงช่างลุงช่างเดี๋ยวตามมาดูกันฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยอ่ะข้อแรกนะครับทำความรู้จักโซล่าเซลล์ก่อนบางคนบอกเอ้ยไม่ต้องพูดหรอกรู้จักแล้วเอานะตามกันมาก่อนโซล่าเซลล์ก็คืออะไรครับโซล่าเซลล์คือระบบที่เราดึงพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นของฟรีอ่ามีอยู่ทุกวันวงเล็บวันที่แดดออก เอามาแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อเอามาใช้นี่คือหลักการ basic ของระบบโซล่าเซลล์นะครับหลักการทำงานของโซล่าเซลล์ก็คืออย่างนี้ครับมันต้องมีตัวแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับที่จะแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้ามันทำยังไงยังไงไม่ต้องไปรู้มันนะครับตัวนี้เราจะรู้จักกันในนามแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งมันจะมีสาม type มีแบบชนิดโน้นนี้นั้นไม่พูดถึงอย่างที่เราบอกว่าใครอยากรู้ไปค้นเอาเดี๋ยวไม่จบรู้แต่ว่ามันคือแผงโซลาร์เซลล์ที่เราเห็นกันที่เขาเรียกแผงโซลาร์เซลล์ออกสีน้ำตาลอะไรประมาณนั้นเสร็จแล้วไอ้แผงนี้มันทำหน้าที่แปลงพลังงานแสงอาทิตย์รับแสงอาทิตย์ลงมาแล้วแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าเอารู้แค่นี้พอนะครับแปลงเป็นกระแสไฟฟ้ากระแสตรง เสร็จแล้วได้กระแสไฟฟ้าแล้วไงถูกไหมครับจริงๆก็จบละก็คือแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นกระแสไฟฟ้าเพียงแต่ว่ามันมีเพิ่มเติมนิดนึงว่าแล้วจะเอาไปใช้เนี่ยต้องมาดูกันว่าเอ้ยระบบที่เราใช้อยู่เนี่ยตามบ้านที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันคือกระแสสลับแต่พลังงานแสงอาทิตย์มันแปลมาเป็นกระแสไฟฟ้าเป็นกระแสตรงเพราะนั้นมันเอามาใช้กันเลยไม่ได้นะครับอุปกรณ์มันคนละชนิดกันถ้าจะเอามาใช้ก็เลยต้องมีเพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งเราเรียกมันว่าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์คือตัวแปลงกระแสไฟฟ้า กระแสตรงนะครับไปเป็นกระแสสลับอ้าวทีนี้ก็ใช้ได้แล้วจะเปิดพัดลมต่อแอร์น้ำอุ่นเอาไปใช้กับหลอดฟงหลอดไฟได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างแค่นี้เองจริงๆมันเหมือนจะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่ว่ามันก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านั้นอ่ะไปดูกันว่าเขาแบ่งระบบ โซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นกี่ระบบแล้วแต่ละระบบมีอะไรบ้างคนอื่นอาจจะแบ่งเป็นหลายหลายหลายระบบแต่ลุงช่างอ่ะรวบรวมมาแล้วลุงช่างถ้าเป็นลุงช่างเองลุงช่างแบ่งเป็นสาม สามระบบแล้วกันระบบแรกคือระบบ off grid off grid ชื่อมันง่ายๆอยู่แล้วไม่ยุ่งกับระบบการไฟฟ้าเออไม่ยุ่งกับระบบสายส่งใดๆทั้งสิ้นเลยหมายความว่าเราจะไม่ไปเกี่ยวข้องกับมิเตอร์ไฟฟ้าไม่เกี่ยวข้องกับใครใดๆทั้งสิ้น <laughs> นะครับอันนี้ก็คือว่าเหมือนเรา โทรไปสั่งโซลาร์เซลล์มาแผงแผงโซลาร์เซลล์มาเลยปั๊บติดตั้งเสร็จต่อสายไฟเข้ามอเตอร์ กระแสตรงปั๊มน้ำใช้ได้เลยนี่ออกไหมครับหรือถ้าใช้ในบ้านถ้าใช้ในบ้านก็คือว่า ผมติดแผงโซล่าเซลล์นะ ติดอินเวอร์เตอร์ เสร็จแล้วก็ ใช้เลย หมดแสงหมดกันไฟก็ไม่มี เอ๊ะ ถ้างั้นกลางคืนจะทำไง สมมุติบ้านหลังเนี้ยอยู่บนเขาแล้วไม่มีไม่มีสายไฟฟ้ามา ถูกไหมครับ แต่เราอยากใช้ไฟฟ้า ถึงจะใช้ไม่เยอะก็อยากใช้ กลางคืนก็อยากใช้ ก็ไม่ยากครับ เขามี option เพิ่มมาให้ อ้าว มีแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อย มีอินเวอร์เตอร์ที่แปลงไฟเรียบร้อย เฮ้ย กลางวันมันมีไฟใช่ไหม อยากจะเก็บไฟใช้กลางคืนใช่ไหม ก็แทนที่จะเข้าอินเวอร์เตอร์เลย ก็ต่อเข้าแบตเตอรี่ เพราะแบตเตอรี่เป็น กระแสตรง ก็ต่อไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็เก็บ เก็บ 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 ทำหน้าที่เก็บ เก็บ เก็บ กลางวันก็เก็บ เก็บ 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 เก็บไป พอกลางคืนปุ๊บ โซล่าเซลล์ไม่จ่ายพลังงานแล้ว เพราะว่าไม่มีแสง ก็คายออกจากแบตเตอรี่มาที่อินเวอร์เตอร์ ก็แปลงเป็นกระแส สลับ ก็จ่ายไฟให้กลางคืน แต่ว่าเขาเรียกอะไร capacity หรือกำลังที่จะใช้ได้ก็ขึ้นอยู่กับระบบว่าแผงมีกี่แผง แบตเตอรี่มีความจุเท่าไหร่ แล้วเราใช้งานเนี่ยขนาดไหน อ่ะ เห็นไหม เห็นภาพไหม อันนี้คือ off grid ไม่มีการไฟฟ้าเข้ามา ไม่มีการไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ไปตั้ง stand alone ได้เลย สมมุติว่าไปมีที่อยู่บนเขา ขยายเขตมาเป็นล้านไม่ไหวแล้วครับ แต่ผมอยากใช้ไฟฟ้า อาจจะติดแอร์ไม่ได้ ไม่เป็นไร แต่ขอใช้ไฟฟ้าแค่มีแสงสว่างเป็นหลัก เอางี้ละกัน พัดลมพอไหวเนี่ย ก็ซื้อระบบนี้มาติดตั้งได้เลย คุณไม่ต้องยุ่งกับใคร อันนี้เป็นเรื่องของคุณ จบ โอเคไหมครับ อันนี้คือคุณไม่ต้องยุ่งกับใคร จบ ใช้ได้เฉพาะบ้านบนเขาเหรอ เฮ้ย มันถ้าแบบ มีบ้านอยู่ข้างล่างอ่ะ แต่อยากจะประหยัดเนี่ยทำไง ลุงช่างมีเทคนิคนะ อันเนี้ยที่ลุงช่างไป ไป ไปค้นมา สมมุตินะ ลุงช่างมีบ้านอยู่ในเมืองนี้แหละ แต่เผอิญ ในบ้านลุงช่างอ่ะ มีบ่อปลา เออ แล้วมันต้องเปิด เขาเรียกอะไร เปิดออกซิเจนทั้งวัน เปิดน้ำตกทั้งวัน ซึ่งปกติเราก็ต้องจ่ายไฟให้จ่ายค่าไฟฟ้าให้ให้ไฟฟ้าใช่ไหม ลุงช่างอาจจะเพราะอาจจะ เฮ้ย เฉพาะไอ้น้ำตกกับไอ้น้ำปั๊มน้ำอะไรแบบเนี้ยที่ใช้แบบเนี้ยรดน้ำต้นมงต้นไม้เนี่ยแต่ประหยัดไฟตรงเนี้ยลุงช่างก็ใช้ระบบ off grid เข้ามาได้นะ ไม่จำเป็นต้อง on grid นะ ก็คือไปซื้อแผงชุดเดียวกันมา แล้วก็ต่อเฉพาะไอ้กลุ่มนี้นะ ไม่ได้ต่อเข้าไฟบ้านนะ ต่อเฉพาะกลุ่มที่ใช้มอเตอร์ตรงเนี้ย แล้วไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์ก็ได้ มีแผง แล้วยอมซื้อมอเตอร์ เขาเรียกว่ากระแสตรง อ่า มันมีขายมอเตอร์กระแส เมื่อไหร่มีแสง ปั๊มทำงาน หมดแสงหมดไฟปั๊มหยุด แต่เฮ้ยกลางวันน่ะ มันมีแสงอ่ะ อย่างบ่อน้ำตกอ่ะ ก็ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ นึกออกไหมครับ มันก็เติมอากาศด้วย เติมอะไรด้วย อย่างเงี้ย ลงทุนครั้งเดียวแล้วก็ปล่อย พูดง่ายปล่อย E ไปเลยชุดนี้ เราก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินสำหรับชุดนี้ ไอ้ชุดที่เครื่องใช้ในบ้านก็จ่ายค่าไฟฟ้าไป อันนี้ก็ถือเป็น off grid นะครับ เป็น off grid คือใช้เฉพาะตรงนั้นและจบตรงนั้นนะ หรือพวกมีสวนเกษตร เออ อันนี้ work มากนะ ถ้าเนี่ยเดี๋ยวลุงช่างอีกอยากจะทำสวนเกษตรเนี่ย สวนเกษตรมีแปลงผักต้องสูบน้ำหรืออาจจะต้องสูบน้ำบาดาล Off grid เนี่ยคุ้มมากก็คือติดแค่แผงกับติดแค่มอเตอร์กระแสตรง จบเลยเห็นปะ คุณอยากได้มอเตอร์กี่แรงก็ติดแผงตามที่ที่จะจ่ายไฟให้มอเตอร์นั้นได้ มัน work มากนะครับสำหรับคนที่มีที่มีทางเอ้ยมีสวนเกษตรเล็กๆ มีที่ที่มีต้นไม้เยอะๆ มีระบบน้ำอะไรเงี้ยเอาระบบ off grid ไปใช้เลย แล้วถูกมากนะครับ โดยระบบนี้ไม่กี่หมื่นนะครับแผงมอเตอร์เนี่ย ไม่กี่หมื่นเองลุงช่างเคยเช็คแล้ว เอามาใช้สูบน้ำอะไรเนี่ยคุ้ม แล้วไม่ต้องดูแลอะไรมากนะครับไม่มีแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับไม่ต้องไปสต็อกไม่ต้องอะไรอ่ะอ่ะอันที่สองคือ on grid ก็ตรงข้ามกับ off grid นั่นคือเรากำลังต่อระบบนี้เข้าเชื่อมกับระบบ ที่การไฟฟ้าจ่ายไฟให้เรา อันนี้เริ่มยุ่งยากแต่เป็นระบบที่ใช้กันอยู่ที่ขายขายกันอยู่อะที่บอกว่าขายแพ็กเกจโซล่าเซลล์บนหลังคาบ้านเนี่ยคือระบบ on grid เกือบทั้งหมดนะครับ เพราะนั้น on grid เข้าใจง่ายๆก่อน อุปกรณ์คล้ายๆกัน มีแผงโซลาร์เซลล์ ต้องมีอินเวอร์เตอร์ อันนี้ต้องมีอินเวอร์เตอร์แล้วเพราะคุณ on grid แล้วครับ เพราะว่าระบบไฟฟ้าของการไฟฟ้าเป็น กระแสสลับ ยังไงตัวนี้คุณต้องติดอินเวอร์เตอร์แน่นอน ส่วนคุณจะมีแบตเตอรี่ หรือไม่มีแบตเตอรี่ไม่เป็นไร ถ้า on grid แบบธรรมดาคือไม่มีแบตเตอรี่ไงครับ ก็มีแผง อ่ะจ่ายไฟมาปุ๊บ แปลงไฟ ผ่านอินเวอร์เตอร์แปลงไฟเป็นกระแสสลับ แล้วก็ไป co ร่วมกับไฟที่มาจากการไฟฟ้า ซึ่งมันจะมีระบบควบคุมอะไรอยู่นิดหน่อยนะ โดยที่เขามีเงื่อนไขนะครับ ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ของเราเนี่ย ห้ามย้อนเข้ามิเตอร์ หมายถึงมิเตอร์ห้ามหมุนกลับไฟฟ้าเขาไม่ยอมนะครับ ต่อให้คุณมีไฟเหลือ คุณผลิตไฟได้ เยอะนะครับ แล้วไม่ได้ใช้เลยกลางวัน ขอขอขอหมุนมิเตอร์กลับได้ไหมเอาคิดง่ายๆอ่ะเพื่อจะลดค่าไฟไม่ได้นะครับ เขาจะมีระบบเเวลาคุณขอระบบ on grid เนี่ยคุณต้องไปขอกับการไฟฟ้าเขาจะมาเปลี่ยนมิเตอร์ ป้องกันไฟย้อนกลับ เขาไม่ให้คุณ ขายไฟคืนให้เขาเอาง่ายๆนะครับ คุณใช้ได้แต่ห้ามขายคืนให้เขา คุณผลิตเหลือก็เรื่องของคุณ ผลิตเหลือก็เรื่องของคุณ แต่ถ้า ไฟจากแสงอาทิตย์ไม่พอไฟจากการไฟฟ้าก็จะแบบมามาทดแทนให้ ฟังดูดีนะ ตัวนี้ก็คือการที่เอ้ยส่วนหนึ่งถ้าเราใช้ไฟจากแสงอาทิตย์พอก็ใช้ไฟจากแสงอาทิตย์นะสมมุตินะครับใช้ไฟสิบ สิบ สิบหน่วยสิบบาทอะไรเงี้ยสมมุตินะเฮ้ยผลิตได้สิบสองบาทก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลยสักบาทหนึ่งแต่ขายคืนอีกสองบาทที่เกินให้ไฟฟ้าไม่ได้นะคุณผลิตได้สิบสองบาท ใช้สิบบาทไอ้สิบสองบาทก็ก็ไม่ได้ใช้ นะครับแต่ ถ้าคุณใช้สิบบาทแต่แผงคุณเล็กอ่ะ มาแค่ห้าบาทขาดอีกห้าบาทก็จ่ายให้การไฟฟ้ามิเตอร์ก็จะหมุนเขาก็มาเติมให้อ่าส่วนกลางคืนไม่ต้องพูดกัน กลางคืนก็คือคุณต้องใช้การไฟฟ้าเพียว นะครับ อันนี้ก็เลย on grid ระบบนี้เนี่ยหลักๆจะมาช่วยลดค่าไฟตอนกลางวันเท่านั้นนะจำตรงนี้ให้ดีเดี๋ยวลุงช่างจะขยายความให้ลดค่าไฟตอนกลางวันได้เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าคนบอกเฮ้ยผมอยากเอาไปลดกลางคืนด้วยทำไงได้ได้ครับมันคือระบบที่สามคือระบบไฮบริดเพิ่มจากตัว on grid แบบที่สองนิดเดียวเพิ่มแบตเตอรี่เข้าไป เสียเงินอยู่ดีคือคุณต้องไปลงทุนซื้อแบตเตอรี่มาเพื่ออะไรครับเพื่อเก็บไอ้ไฟที่เกินอ่ะที่คุณช่างบอกกับคุณผลิตได้เกินแล้วกลางวันใช้ไม่หมดอ่ะขายไฟฟ้าก็ไม่ได้ถูกไหม ก็คือเก็บลงแบตเตอรี่พอกลางคืนก็เอาจากแบตเตอรี่มาจ่ายก็ลดค่าไฟตอนคืนเท่าที่เก็บได้ นะก็ลดไปได้อีกหน่อยนึงแต่ถามว่าคุ้มไม่คุ้มต้องไปว่ากันเพราะการลงทุนแบตเตอรี่แพงนะครับแล้วค่าดูแลรักษาค่าเสื่อมแบตเตอรี่เนี่ยสูง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโอ้โหต้องหาที่ตั้งแบตเตอรี่ <laughs> เนี่ยไหมเพราะนั้นส่วนใหญ่ตอนนี้ในปัจจุบันนะครับที่ติดกันอยู่เนี่ยจะเป็น on grid แบบไม่มีแบตเตอรี่ ก็คือใช้ไฟกลางวันพูดกันง่ายๆนะครับอ่ะ สามระบบนะครับที่ลุงช่างแบ่งก็คือว่า off grid นะครับ on grid on grid แบบไฮบริด on grid แบบไฮบริดก็คือ on grid ที่มีแบตเตอรี่เข้ามาเสริมเห็นไหมทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดว่า คุ้มป่ะและใครควรจะเลือกแบบไหนใช้แบบไหนอ่ะว่ากันทีละ step step